ครับผมตัวนี้เป็นงานกล่องอีกแล้วครับนะคลิปนี้ รีวิวขายนะครับเป็นงานกล่องเป็น Zillion sv tw หนึ่งศูนย์หนึ่งหกนะครับ เอส วี X X X H L นี่ปีสิบหกนะครับรอบเก้านะครับ X นะครับ อันนี้เป็น spool เอส วี นะครับระบบ T-Wing System นะครับ เก้าจุดหนึ่ง นะครับ เบรกเบรกของตัวนี้เขาอยู่ที่ห้าโลนะครับแม็กซ์สุดนะครับน้ำหนักรอกสองร้อยกรัม แปดลูกปืนนะครับ แปดบวกหนึ่งอันนี้อัตราการจุสายนะครับ อ่ะรายละเอียดนะครับดูกันก่อน ประมาณนี้นะครับ มาดูในกล่องมีอะไรบ้างแรป ปีสิบหกนะ ยังไม่เก่านะ ในกล่องมีเอกสารสองใบนะครับ อ๋อมีสามใบอันนี้คู่มือไดแกรมนี่แหละและอันนี้ก็เป็นใบรับประกันนะครับ แหมใบรับประกันญี่ปุ่น โอเคมีสามอย่างนะครับ ในกล่องนะจบไปนะครับกล่อง อ่ะมาชมตัวรอกนะครับ มาดูร่องรอยกันนะครับเป็นมือสองก็มีร่องรอยอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยๆดูกันนะครับ อ่ะหมุนซ้ายนะครับ เฟืองเนียนนะครับ แต่ว่ามีร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะครับก็ดูกันนะครับดูกันนะครับ อืมนี่ จระบีไม่ดำนะครับ รอกก็ไม่สกปรกนะครับไม่สกปรก ดูร่องรอยกันนะครับ อ่ะนี่ ฝา มันรอยเล็กน้อยนะครับสรุปนะครับผมสรุปเลยนะครับว่า มันมีรอยเป็นรอยเล็กๆน้อยๆนะครับไม่มีรอยหนักอะไรนะครับ อ่ะรอบเก้านะครับแขนเดิมหนอบเดิมเพจเดิมนะครับ รอกไม่เคยแกะนะครับ แป้นกดมียาง สวยๆอยู่ตีนรอกด้านล่างไม่ถลอกนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับร่องรอย สภาพตีว่าแปดสิบแล้วกันนะครับสีนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสภาพสีนะครับก็มีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มีนะครับชี้เลยดีกว่านะครับเจอตรงไหนบ้างจะได้ ชัดเจนนะครับ ชี้ให้ดูเลย แล้วก็ความสกปรกก็ไม่ได้สกปรกนะครับรอกจระบีไม่ดำไม่อะไรนะครับยังเหลืองดีอยู่ เฟืองเนียนนะครับ เฟืองเนียนนะครับ อ๋อลืมบอกลูกปืนมันไม่ใช่ลูกปืนเดิมนะครับลูกปืนเป็นเซรามิกเดี๋ยวจะเปิดให้ดูการทำงานก่อนภาย ภายนอกทุกอย่างการทำงานภายนอกทุกอย่างก็ระบบเบรกอะไรพวกนี้นะครับมีคลิกเสียงเบรกนะครับ ปรับคอนมีคลิกเสียงปรับคอนนะครับ ประมาณนี้นะครับการทำงาน ลูกปืนเป็นเซรามิกซะด้วยนะครับ อ่ะ นี่ปรับตัวเลข มาดูลูกปืนนะครับ เอาเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้ราคา ห้าพัน บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ มีสอง choice ให้เลือกนะครับ ลูกปืนผมเปลี่ยนเป็นสแตนเลสให้ได้นะครับแต่ใครชอบเป็นเซรามิกแบบนี้ก็ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับถ้าใครไม่ชอบผมถอดเซรามิกออกผมใส่สแตนเลสให้ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนคิดว่า เออเซรามิกอาจจะไม่ทนกับงานหนักๆอะไรแบบนี้ก็ก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับแล้วแต่แล้วแต่คนที่จะซื้อแล้วเอาเอาไปใช้งานนะครับแล้วแต่นะครับ อันนี้ก็เนี่ยมันเป็นเซรามิกแบบนี้ผมไม่รู้ยี่ห้ออะไรสองลูกซ้อนกันเลยนะ นะครับ แม่เหล็กสวยนะครับแม่เหล็กสวย นะอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยแม่ ลูกปืนเนี่ยลูกปืนนะดูฝั่งนี้ เนี่ยนะครับผมถอดเปลี่ยนให้เป็นเอ่อสแตนเลสให้ได้นะครับถ้าใครไม่ชอบเป็นเซรามิกนะครับ ใครชอบก็ แบบนี้เลยนะครับราคา ห้าพัน บาทนะครับ นี่ spool อ่ะโอเคนะครับ สนใจแบบไหนก็ บอกผมได้นะครับจะเอาแบบนี้เลยก็ก็ได้นะครับก็ ห้าพัน นะครับจะให้เปลี่ยนเป็นลูกปืนสแตนเลสก็ได้นะครับก็ราคาเดิมนี่แหละครับ ห้าพัน นะครับ นะครับ มีกล่องด้วยนะครับนะนะอ่ะสนใจก็ทักมานะครับเฟืองเนียนนะครับตัวนี้ มือสองญี่ปุ่นนะครับ หมุนซ้ายรอบเก้านะครับ โอเคนะครับดูคลิป แล้วไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามได้นะครับเอ่อยังไม่รู้ราคาก็สอบถามได้อีกนะครับถ้ายังไม่รู้ราคานะครับดูคลิปยังไม่รู้ราคาก็สอบถามได้นะครับ อ่ะ ออปชั่นอยากได้แบบไหนก็บอกได้นะครับเรื่องลูกปืนที่ผมบอกไว้นะครับโอเคครับ